สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้งแอป Bluestacks นะครับ กดดับเบิลคลิก แล้วก็ เลือกติดตั้งเดี๋ยวนี้ รอทำการติดตั้งครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลด ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะ หลังติดตั้งเสร็จกดเริ่ม แล้วก็ การะบาด อันนี้เป็นแอปเวอร์ชันเก่านะ ผมว่าผมใช้มันลื่นดี พอขึ้นหน้านี้ให้เราลงชื่อเข้าใช้ ใส่รหัส Google Play Store ของเรานะครับ หลังจากใส่รหัสเสร็จกดยอมรับนะครับ แล้วก็รอ กดยอมรับนะครับ แค่นี้ก็ จะเข้า Play Store ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ติดตั้ง สำหรับเพื่อนๆอยากเล่นเกมไหนก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ต่อไป ตั้งค่านะครับ ตามนี้ก็ ตั้งค่าตามผมได้เลยนะ สำหรับใครที่เล่น ฟีฟาย เพราะผมใช้แอปนี้เล่น ฟีฟาย อยู่นะฮะ ให้กดตามผมนะครับ จะไวหน่อยนะครับ กด Restart หลังจากนั้นก็ ให้ เพื่อนๆดาวน์โหลดเกม ซึ่งผมดาวน์โหลด ฟีฟาย ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ จากนั้นให้ กดกาออกแล้วก็เข้าฟีฟายได้เลย ผมจะมาสอนทำ 90 FPS ได้ไหมครับ กดยืนยัน อนุญาตครับ อนุญาตครับ รอเกมอัปเดตสักแป๊บนะครับ แล้วก็ ทำการล็อกอินเกมครับ ผมล็อกอินกับเฟซนะครับ ให้ใส่รหัสเฟซที่เราล็อกอินเกม แล้วกด ดำเนินการต่อ กดเริ่มเกมครับ ตอนนี้ยังเป็น 30 FPS นะครับ เราต้องไปเปิดให้เป็น 60 ก่อน นี่ครับ ตั้งค่า แล้วก็ผมเปิดหมดเลยนะครับ ตั้งค่าตามผมเลยครับ 60 แล้วนะครับ ต่อไปจะทำ 90 FPS นะครับที่2ก็คือ นี่ครับ แตกไฟล์ครับ หลังจากแตกไฟล์ ให้กดเข้าไปครับ ติดตั้ง Bluestacks Tweaker 5 กด Yes นะ จากนั้นไปที่ Setting อันนี้เลือกตามผมเลยนะครับ กด Apply การระบาดแล้ว เข้า ฟีฟาย เลยครับ แล้วก็ตั้งค่า อันนี้สำหรับใครไม่ขึ้น 90 FPS นะครับ ให้กดปิดเปิด กดเริ่มเกม เห็นไหมครับว่าจะได้ 90 FPS คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ